เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีกุน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีกุน คนที่เกิดปีหมูมักจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีความใฝ่รู้ในหลายสิ่งรอบตัวรักสนุกตามใจตัวเองไม่ใช่คนเค็มและไม่ใช่คนมักใหญ่ใฝ่สูงทะเยอทะยานหรือจะแข่งบุญวาสนากับใคร แต่เป็นคนโชคดีมีกินมีใช้ไม่อด เวลาอยากจะได้อะไรก็มักจะมีโอกาสดีที่จะสมหวังเสมอ คุณเป็นคนสงบเสงี่ยมและอดทนจนถึงขั้นเรียกว่าอึดแต่เมื่อไรก็ตามที่ทนไม่ไหวแล้วนั่นแหละจึงจะระเบิดอารมณ์ออกมา ในยามที่คุณผ่อนคลายรู้สึกสบายๆคุณจะเป็นคนช่างพูดและพูดคุยได้ทุกเรื่อง เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างคนเกิดปีนี้จะใช้เวลาคิดทบทวนไตร่ตรองจนรอบคอบแถมต้องหาแนวร่วมเพื่อเพิ่มความมั่นใจจากบรรดาเพื่อนฝูง ในวัยเยาว์คุณเป็นเด็กที่มีเหตุผลมีโลกส่วนตัวและชอบฝันกลางวัน กับเพื่อนฝูงคุณจะมองพวกเขาในแง่ดีมองข้ามข้อเสียต่างๆนานาและเห็นอกเห็นใจเมื่อเพื่อนตกอยู่ในปัญหาแถมให้อภัยต่อความผิดพลาดคุณจะเปิดโอกาสให้คนได้แก้ไขใหม่เป็นครั้งที่สองเสมอ ส่วนเรื่องความรักคุณค่อนข้างขี้หึงและเอาแต่ใจเป็นคนเลือกมากเลยหาแฟนยากแต่เมื่อไรที่เจอเนื้อคู่ของคุณแล้วคุณจะใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุข คนที่เกิดปีกุนเป็นคนธาตุน้ำซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะไตกระเพาะปัสสาวะหูและกระดูกคุณจึงต้องถนอมอวัยวะเหล่านี้ให้ดีเพราะจะมีผลกระทบต่อร่างกายทั้งหมดได้ง่าย คนเกิดปีกุนธาตุทองหรือสุกรในเล้า สำหรับผู้ที่เกิดปีกุนในปีพุทธศักราช 2514 อายุ 54 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตารอบอายุนี้ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่ง ที่คุณต้องใช้ความสุขุมต่อทุกการดำเนินกิจกรรมการงาน ก่อนจะพูดจะทำ ควรคิดให้ดี ไม่อาจใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง มิฉะนั้นอาจพบอุปสรรคปัญหามาสกัดกั้น รวมถึงความเสียหายที่จะเกิดตามมา เป็นเพราะรอบราศีของคุณในปีนี้ พบพลังชงทางตรงกับปีมะเส็ง พุทธศักราช 2568 ปัญหาความไม่ราบรื่นจึงมักจะปรากฏให้คุณต้องจัดการแก้ไข แต่นับว่าคุณยังโชคดี ที่ช่วงตั้งแต่กลางปีถึงปลายปี จะได้รับพลังมงคลจากดาวดีมาเปล่งประกายช่วยเหลือ การงานจะบังเกิดความก้าวหน้า ธุรกิจการค้าจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ ดังนั้น เจ้าชะตาควรตั้งใจหมั่นศึกษาเพิ่มพูนทักษะใหม่ๆที่เท่าทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันไว้เสมอ เมื่อพลังมงคลมาถึงการงาน จะได้สานต่อเพิ่มความก้าวหน้า คุณจะได้ไม่สูญเสียโอกาสดี แม้ช่วงต้นปีจะประสบมรสุมร้ายเข้ารังควานดวงชะตา แต่ขอเพียงคุณดำเนินชีวิตในทุกก้าวย่างอย่างระมัดระวัง ใช้สติกำกับ และหมั่นกระชับมิตรกับผู้คนรอบข้าง ก็จะสามารถก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ สิ่งที่ควรระวังมากในปีนี้ คือเรื่องเงินทุนที่ใช้หมุนเวียน ขอให้คุณดูแลและบริหารสภาพคล่องให้ดี ยามมีต้องหมั่นเก็บออมเผื่อในยามฉุกเฉิน คุณจะได้ไม่ขัดสน อีกทั้งระบบบัญชี คุณต้องหมั่นตรวจสอบใกล้ชิด อย่าให้เกิดช่องโหว่ บัญชีลูกหนี้ ต้องหมั่นติดตามทวงถามเมื่อถึงกำหนด ระวังการค้างบัญชีนาน จะกลายเป็นหนี้สูญ ส่วนหนี้ที่คุณค้างชำระของเจ้าหนี้ ก็ควรจัดสภาพคล่องมาชำระให้ทัน ก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ อย่างไรก็ดี เมื่อตกในปีชง ช่วงต้นปี คุณจึงควรหาโอกาสไปไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อองค์เทพไทยสวย เพื่อให้องค์ท่านช่วยคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดจากเคราะห์ภัย และช่วยบรรเทาให้ทุเลาเบาบาง ด้านการงาน แม้การงานของคุณปีนี้จะเกิดความขัดแย้ง และเกิดอุปสรรคในบางส่วน แต่ก็มีช่วงเวลาดีของการขยายตัว ดังนั้น คุณควรเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนเพิ่ม หรือลงทุนในเรื่องใหม่ไว้ด้วย อีกทั้งเตรียมพร้อมรับมือ มีแผน2แผน3สำหรับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ขอเพียงคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และรู้จักพัฒนาตัวเองให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงเสมอ อุปสรรคที่เกิดก็มีอาจขัดขวางความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานของคุณจะมีทิศทางความรุ่งเรือง ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน และเดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 แต่หากเข้าช่วง เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวการงานตกต่ำ คุณต้องระวังการเกิดข้อพิพาทขัดแย้งในสายงานบริหาร ระวังการเซ็นสัญญาการงาน หรือลงนามในข้อผูกพันทางนิติกรรม จะถูกหลอก ถูกเอาเปรียบ อีกทั้งระวังการถูกหักหลังในองค์กร และเกิดการทุจริตทางบัญชีของคนใน อีกทั้งการร่วมงานหรือลงทุน ก็ต้องทบทวนให้ดี เพราะมีโอกาสถูกหลอกให้เกิดความเสียหาย และจะประสบกับความขาดทุน ด้านโชคลาภ การเงินของเจ้าชะตารอบอายุนี้ปานกลาง ค่อนไปทางตกต่ำ เงินรับประจำจากเงินเดือนหรือจากยอดขายสินค้าหรือบริการไหลเข้าลดลง ไม่ดีขึ้นมาก แต่ก็ไม่โดนผลกระทบให้ขาดสภาพคล่อง แต่หากคุณหวังเงินจากการพนันเสี่ยงโชค จะมีความเสี่ยงสูง ห้ามลงทุนในธุรกิจผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม หรือละเมิดลิขสิทธิ์ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ดาวการเงินตกต่ำ และระวังจะเกิดรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นอกจากนี้ ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันการเงิน และห้ามโลภมาก ระวังจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ สำหรับเดือนที่โชคลาภการเงินของคุณไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน และเดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวของเจ้าชะตาปีนี้จะประสบทั้งเรื่องดีและร้ายปะปนกัน แต่หากในบ้านคุณสามารถจัดงานหรือมีงานมงคลในบ้าน ก็จะสามารถช่วยลดกระแสพลังชง หรือพลังร้ายที่จะมีต่อดวงครอบครัวได้มากกว่าครึ่ง แต่หากไม่มี คุณควรระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดภายในบ้าน หรือประสบเหตุไม่คาดฝันทำให้เสียทรัพย์ ปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ รวมถึงสมาชิกในบ้าน โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่ภายในครอบครัวจะพบปัญหาความวุ่นวาย ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่เจ้าชะตาไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายเรื่องภายในของผู้อื่น หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวระหว่างความขัดแย้งของเพื่อน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความ นอกจากนี้ ให้เพิ่มความระวังความปลอดภัย ทั้งต่อผู้สูงอายุและเด็กเล็กในบ้าน ระวังผู้น้อยหรือคนรับใช้ก่อเรื่องให้เดือดร้อน อีกทั้งระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย สูญหาย และระวังจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ด้านความรัก ปีนี้ชะตาเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น เป็นเพราะในเรือนราศีพบพลังลุ่มหลงทำให้คุณอาจติดกับดักหลงบ่วงเสน่ห์คนที่มิใช่คู่ของตน ทั้งอาจจะประพฤติปฏิบัติตนออกนอกลู่นอกทางไปในทางอบายมุขได้ง่าย หรือเรียกว่าเหลวไหลไปกับสุรานารี โดยเฉพาะช่วงเดือนที่เจ้าชะตาต้องหนักแน่น และมีสติยับยั้งชั่งใจให้มากขึ้น ได้แก่ เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่คุณควรหลีกเลี่ยงชนวนเหตุที่จะก่อปากเสียงกับคู่ครองหรือคนรัก ระวังมือที่สามแทรกกลางเข้ามาทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิด นอกจากนี้ ห้ามคุณยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะนอกจากจะพาเสียทรัพย์แล้ว ยังอาจมีโรคภัยติดมาเป็นของแถม ด้านสุขภาพ สุขภาพของเจ้าชะตาปีนี้ไม่สู้ดี เพราะอิทธิพลจากดาวร้ายที่เพ่งเล็งส่งผล จะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว มักมีอาการปวดศีรษะ เป็นหวัด ครั่นเนื้อครั่นตัว บางครั้งอาจแค่เจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อพื้นๆ แต่ก็ขอคุณอย่าประมาท หากปล่อยทิ้งไว้ ก็มีสิทธิ์ลุกลามใหญ่โตเป็นโรคอื่น ดังนั้น หากคุณมีอาการผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยและรักษาให้หาย โดยเฉพาะช่วง เดือน 12 จีน 5 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ เดือน 3 จีน 4 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่คุณต้องเพิ่มการดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพให้มากขึ้น ดูแลสุขอนามัยการดื่มการกิน และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังโรคตับ โรคกระเพาะ โรคลำไส้ และระวังอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีกุน ธาตุทอง ได้แก่ 5 2 3 9 8 1 6 4 7 วัตถุมงคลประจำปีกุน ได้แก่ พระมัญชุศรีมหาโพธิสัตว์ทรงสิงห์ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู